ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawtom Channel กันนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไวๆหน่อยละกันเราจะมาแนะนำ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของฟอร์เรนนะครับตามที่คนดูได้ขอมานะครับเจ้าเดิมอย่างเงี้ยนะครับขอประจำเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำนะครับไปขออนุญาตไปไวๆกันเลยนะครับผมเนื่องจากเพิ่งลง stream เมื่อกี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมารับชม stream ผมนะครับก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับล่างคลิปอะไรพูดง่ายๆล่างคลิปอาจจะลิงก์เพจอยู่กดไปแล้วก็อย่าลืมนะครับ stream ทุกวันเวลา2ทุ่มนะครับถ้าใครอยากทราบข้อมูลแบบ real time ถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยผมเล่นยังไงหรือว่าอยากจะมาร่วมสนุกในการเล่นกันนะครับผมนะก็สามารถกดได้นะครับที่เพจ Kawtom นะครับผมนะก็มาเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ Florentino นะครับในตอนที่ผม stream เมื่อกี้นะครับผมได้เจอมาเกือบทุกเกมเลยนะครับผมใช้คำว่าผมเกือบทุกเกมมาที่ผมเจอนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดแบบ real time เลยนะครับผมไหนไหมเมื่อกี้ผม stream เลิกตอน4 ทุ่มพอดีครับผมมาดูครับผมเล่นแพนด้าผมเจอ Florentino ผมก็เล่นแพนด้าอีกผมก็เจอ Florentino อันนี้ไม่ได้เจอ Florentino ครับผมนะไอตาเด็กต้าก็ไม่ได้เจอ Florentino ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมักเจอ Florentino นะถ้ามันหลุดแบนเนี่ยผมมักจะเจอบ่อยๆครับและผมก็จะหยิบแพนด้าเนี่ยมาแก้ทาง Florentino ประจำถึงแม้มันจะได้แก้มันจะไม่ได้แก้ 100% ครับแต่อย่างน้อยมันก็แก้นะครับผมทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณผู้ชมขออะไรมาคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ได้ rune พลังแฝงแล้วก็เซตไอเทมของตัวฟอร์เรนนะครับเช่น Rage Spirit แล้วก็ Dragon Claw อย่างละ10 เม็ดนะครับซึ่งผมขอบอกตรงๆเลยครับว่า rune ฟอร์เรนนะครับปัจจุบันนะครับจะมีการโยกจะมีอยู่จะเท่าที่ผมทราบนะครับจะมีด้วยกันอยู่แค่2 rune เท่านั้นนะครับจะมาเป็นอะไรมั่งเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ rune ฟอร์เรนที่ยอดฮิตกันเลยนะครับผมจะมีด้วยกัน2 rune นะครับนั่นก็คือ rune cri และ rune เจาะเกราะนะครับซึ่งฟอร์เรนเนี่ยจะใช้ rune cri ก็คือ rune อะไร Rage นะครับอย่างที่คุณผู้ชมขอมาเลย Rage 10 แน่นอนนะครับแต่ตรงกลางจะไม่ใช่สปิริตนะครับเนื่องจากตัวฟอร์เรนเขานะครับไม่ได้ต้องการตีไวมากและประกอบกับว่าตัวฟอร์เรนเนี่ยเขาตีไวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะนั้นใส่ Assassinate นะครับขอแก้ตรงกลางจากสีม่วงสปิริตเป็น Assassinate นะครับก็คือไออันนี้แหละครับนี่อันเนี้ยนะครับแก้จากสปิริตเป็น Assassinate นะครับผมส่วนสีเขียวก็ยังคงเป็น Dragon Claw เหมือนเดิมนะครับผมนะใส่ทำไมที่ต้องใส่ Assassinate ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะทำให้ฟอร์เรนเนี่ยมันจ้วงทิ่มแทงได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าฟอร์เรนมันแทงเป็น True Damage ใช่ไหมล่ะและทีเนี้ยเราก็ต้องเอา Assassinate นี่แหละมาเพิ่ม True Damage ให้มันแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เจาะเกราะ2ชิ้นถือว่าเป็นกำไรไปนะครับสองก็เป็นแบบนี้ละกันแล้วก็อีก rune นึงก็คือ rune เจาะเกราะนะครับไม่มีแบบอะไรเลยนะครับก็คือแบบเจาะเกราะแบบ pure เลยนะครับบางทีอาจจะห้อยคลิมาก็ได้นะครับบางทีห้อยคลิมาก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นผมก็ชอบเล่นห้อยคลินะก็ง่ายๆครับเปลี่ยนสีแดงจาก Rage เป็นในส่วนของ Onslaught ครับนั่นคือเจาะเกราะนะครับผมตรงกลางยังคงเป็น Assassinate เหมือนเดิมนะครับแล้วแต่ว่ารูปเกมคุณผู้ชมอยากจะได้แบบไหนถ้าคุณผู้ชมอยากต้องการได้เปรียบในส่วนของต้นเกม มากๆก็ให้เล่นในส่วนของเจาะเกราะแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากเล่นเป็นสาย damage pure ๆไม่ได้เล่นแบบสายแท้งเหมือนเจาะเกราะเมื่อกี้นะครับก็ให้เล่นเป็นในส่วนของ rate เพราะว่าพอเราได้ cri พอเรามีของ damage ออกของ damage ยิ่งขึ้น rate cri จะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำไปในส่วนของ2 rune นะครับนั่นก็คือเจาะเกราะและในส่วนของ critical นะครับในส่วนของพลังแฝงฟอร์เรนก็ยังคงใช้เป็นแบบนี้นะครับคือฟอร์เรนเขาไม่ค่อยเปลี่ยนพลังแฝงอะไรกันมากหรอกครับพลังแฝงก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ในส่วนของเซต item เนี่ยแหละมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับจะสังเกตได้เลยว่าสมรภูมิเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะไม่ว่าจะเป็นมหาเทพรำสังหารเนี่ยมหาเทพรำสังหารเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วทำไมนะไหมอันนี้ cooldown 15อันนี้ cooldown 10อันนี้ก็อีก15 cooldown 30นะครับเขาเอา cooldown เร็วๆไงเขาเอา cooldown ดอกไม้น่าจะเป็น cooldown ดอกไม้เร็วๆนะครับแต่ที่สังเกตได้เลยครับฟอร์เรนเนี่ยเริ่มมีการออกของแท้งมากขึ้นแล้วครับจะไม่ได้ออก pure damage แบบสมัยก่อนนะจะเริ่มมีการเป็น Spear ลองกินุสฟอสเคปทรอยแล้วก็ขึ้นเป็นดาบแดงอะไรแบบนี้มันก็จะเริ่มแบบมีการออกแท้งมากขึ้นเลยครับเพราะใส่อะไรเพราะว่าตัวมันบางขึ้นตัว damage ใน patch เนี้ยมันมากขึ้นมันแรงมากขึ้นนะครับทำให้ฟอร์เรนเนี่ยมันยืนนำเนี่ยมันยืนค่อนข้างยากอย่างเช่นที่ผมเอาแพนด้าไปแก้ทางฟอร์เรนเนี่ยมันแก้ได้ครับเพราะว่าแพนด้าเนี่ย burst damage มันดีกว่าฟอร์เรนแน่นอน 100% นะครับผมเพราะฉะนั้นเท item ฟอร์เรนเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามรูปเกมประจำเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะชอบแบบไหนดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่าชอบแบบไหนดีกว่าแต่โดยส่วนตัวผมขออนุญาตเซตไว้แบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเซต item ฟอร์เรนก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก่อนนะครับผมทีนี้นะครับเรามาแนะนำในส่วนของการรำเบื้องต้นแล้วกันนะครับเผื่อเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมที่แบบว่าเพิ่งหัดเล่นฟอร์เรนใหม่ๆนะครับเราต้องรำยังไงนะครับง่ายๆนะครับผมปาดอกให้โดนก่อนนะครับแล้วก็ไป1 2 3 แบบนี้นะครับผมนะจิ้มให้โดนครับมันจะเป็นเหมือนรูป ตรารถยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อครับผมง่ายๆครับไปก่อน1 2แล้วก็3นะครับพยายามเลื่อนล่วงหน้าตอนที่เราจิ้มนะครับผมแนะนำนะครับว่าตอนนี้เรากำลังพุ่งไปอะครับพยายามเลื่อนล่วงหน้าไปหาดอกนั้นเลยไม่ผมเลื่อนไปบนผมเลื่อนไปขวาเห็นไหม มันก็จะทำให้มันเร็วมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีวิธีเร็วกว่านี้แต่ว่าผมเล่นฟอร์เรนไม่ได้ช่ำมากนะครับเพราะนั้นถ้าใครอยากรำช่ำๆนะครับแนะนำว่าให้ไปดูแบบกิจง่ายหรือว่ามหาเทพรำสังหารดีกว่านะครับจะโอเคดีกว่านะครับอันนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมพูดตรงๆนะครับว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งแต่ว่าผมสามารถแนะนำเบื้องต้นได้นะครับก็แค่รำเบื้องต้นก่อนบวก skill 2จิ้มบวก skill 2จิ้มจิ้มเห็นไหมผมยังมีอาการกระตุกอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เล่นฟอร์เรนช่ำนะครับผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เล่นฟอร์เรนช่ำนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะแนะนำได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นครับ จิ้ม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  จิ้ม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 อะไรแบบนี้จิ้มจิ้มเอาใหม่ครับผมจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มขอ warm ก่อนฮึบ จิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มเอาจิ้มจิ้มจิ้มโอเคเริ่มมาแล้ว จิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มโอเคมาแล้วครับจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มโอเคมาฮึบฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มโอเคเรามาแล้วฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มฮึบจิ้มจิ้มโอเค ฟึบจิ้มจิ้มฟึบจิ้มจิ้มฟึบจิ้มจิ้มโอเคลุยอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมนี่คือ combo เบื้องต้นนะครับฟึบจิ้มจิ้มฟึบจิ้มจิ้ม <laughs> เอียอะไรของมึงเนี่ยนะครับคือพยายามอย่ากดสองครั้งเลื่อนมากดสองครั้งเลื่อนมากดสองครั้งเลื่อนมาปึ๊บ กดสองครั้งกดตีกดสองครั้งกดตีกดสองครั้งกดตีปึ๊บ กดสองครั้งกดตีกดสองครั้งกดตีกดสองครั้งกดตีเด้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะรำเร็วขนาดไหนเนาะอันนี้อยู่ที่การฝึกส่วนตัวแล้วครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับในการแนะนำวิธีการรำเบื้องต้นนะครับพยายามดอกให้โดนก่อนแล้วก็กด skill 2กด skill 2กดตีพยายามเป็นแบบนี้นะครับผม combo 2ย้ำตีย้ำ2ย้ำตีย้ำนะครับปาดอกพุ่ง2ย้ำกดตีย้ำ2ปึ๊บแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นการรำแบบ ต่อเนื่องได้แบบช่ำเลยนะครับผมนี่จุ๊บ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 อะไรแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยแบบ เนี่ยแบบอะไรประมาณนี้ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำฟอร์เรนเบื้องต้นนะครับก็อาจจะไม่ได้เล่นฟอร์เรนเก่งมากมายนะครับแต่ว่าก็รำได้แค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้กันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจในการในคลิปหน้าผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกบาทไปเจอครับผม